ตลาดนัดพาแลง เบิ่งแยงวัฒนธรรมเมืองพนา ทุกวันจันทร์แรกของเดือน ข้างสำนักงานเทศบาลตำบลพนา ในวันจันทร์ที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป ภายในงานท่านจะพบกับการแสดงดนตรีสดศิลปวัฒนธรรมอีสาน การประกวดกิจกรรมต่างๆทางวัฒนธรรม เสริมทัพสินค้ากับตลาดอำนาจนิยม มีทั้งสินค้าโอท็อปพื้นเมือง อาหารสด อาหารทะเล อาหารตามฤดูกาล ผักผลไม้ และสินค้าหลากหลายชนิดในราคาเป็นกันเอง มีโต๊ะเก้าอี้ที่นั่งให้รับประทานอาหาร ชมการแสดงบนเวที ภายใต้มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด สวมหน้ากากอนามัย ผู้เข้าร่วมงานต้องได้รับวัคซีนอย่างน้อย สอง เข็ม สนับสนุนโดยเทศบาลตำบลพนาและเครือข่าย